เก่งก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิค่ะ
โอเคมิกกี้
สวัสดีจ้า
One day วันหนึ่งฉันจะอย่าเพิ่งเบื่อฉันนะหาท่าแบบหวานๆอยู่วันนี้เราจะไปถ่ายรูปกัน
อุ้ยเปิดรายการแบบรายการทีวี
ใช่
แต่ว่าเวอร์เหรอ
เอามามามา
<laughs>
อะไรอ่ะ
เออปรบมือกันเหรอ
เขินไม่ได้เขินแบบว่าไม่ได้ออกกล้องนานเนี่ยเขิน
รอ เออกี่ปี
One Day วันหนึ่งฉันจะนะคะ รายการนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปยังไงให้เหมือนไปต่างประเทศ
อ่า แล้วทำไมถึงต้องเป็นฉัน
เพราะว่าเราท่าโพสแบบตัวแม่ตัวเต็ง
เออ
แบบพอลเลตกรุ๊ปบี
ไม่เพราะว่าอนาคตนะคงไม่มีทางได้ไปต่างประเทศจริงๆ
ใช่
<laughs> หรอ
ใช่แต่วันนี้เราไม่ได้มาถ่ายรูปแบบปกติ
อย่าบอกว่าฉันจะอ้าวเหี้ยอายเรื่องนี้หร่อ
ใช กลางสุขุมวิท
อุ้ย
โอ้ my god
อืม
ใช่ทุกอย่างต้องไฟลุ้นไฟแล้วนะ
วันนี้ภารกิจของเราก็คือจะไปถ่ายรูปทั้งหมด
อ่า
3 ที่ แต่ละที่เนี่ยจะเป็น 3 ประเทศ โอ้ my god คิดหนักมากเลย
มีประเทศอะไรบ้าง
มีประเทศอังกฤษ
มีตุรกีไหมมีไหม
อาจจะต้องไปกินไอติมที่ตุรกีเอง
เออ
ค่ะ
ก็เอามาที่แรก
ไม่มีตุรกีไม่มี
<laughs>
เออ
เราจะไปอังกฤษกัน
อ่า อังกฤษ
ก็ที่ 2 เราจะไปเป็นสวนสาธารณะ
อ่าสถานะ
สวนเป็นเซ็นทรัลพาร์ค
Park
อ่า
เซ็นทรัลพาร์คของนิวยอร์กนิวยอร์ก
ก็อเมริกานิวยอร์กที่อเมริกา
นะแมลเรนอยู่
แบบนิวยอร์ก
ไปคลายลิ้นไป
อีกแดนหนึ่ง
อีกทีละญี่ปุ่น
จีปู
ใช่
จี้ปุ่งจี้ใจ
ญี่ปุ่นจี้ใจแล้วก็แบบมีความเกาหลีได้ญี่ปุ่นได้ใช่
จี้ปุ่งจี้ใจ อ่า อ่า
เออธรรมดา
เราจะมี challenge ให้
อืม
เราสองคนจะต้องแข่งกัน
ไม่ชอบแพ้
หนูก็ไม่แพ้แน่หนูบอกเลย
กูไม่ชอบแพ้
เราจะมีการตั้งโพสต์โหวตกันใน Story IG ของ
อ่า
IG Boom Channel ใช่
เออให้ follower เข้ามากด
อ่า
แข่งกัน
แข่งแบบ real time ด้วยนะรอบเนี้ย
ฉันบอกเลยว่าฉันเตรียมกับทีมงานฉันไว้หมดแล้ว ฉันโอนมาเลยมี10,000ฉันโอนหมื่น
กูเพิ่งจ่ายค่าข้าวมันไม่ได้จ่ายกูด้วย
เป็นไง
ไอ้ขี้โกหก
เออ
นี่อีอะไรนะตุ๊กแก
ทุกคนเขาบูลลี่อายไลเนอร์ฉัน
ต้องชนะแบบ2 ใน 3
2 ใน 3 ด้วย
อ่าทำไมอ่ะ
พอจบภารกิจเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เราจะมีไปกินปิ้งย่างกันกรุบกรีบ
แต่ว่ามันก็จะมีบทลงโทษของผู้แพ้
หรอ
คนแพ้ต้องรับใช้
หรอ
1 ชั่วโมง
หรอแต่ดูสะใจนะถ้ากูแพ้อ่ะ
ฉันบอกเลยแกกุ้งอย่างเงี้ย
เออ
กูรู้ละทำไมเทปนี้ถึงเอาอีเก่งมาเพราะมันไม่เคยเป็นผู้ชนะเลยไงมันโดนสับโดนแบบ
เออ
เก่งถูพื้นเก่งไปเก็บจานเก่งแกะกุ้ง
ใช
เออ
แต่วันนี้เก่งจะต้องมาชนะพี่ให้ได้
่ ใช่ หนูจะให้พี่มิกแกะกุ้งหนูสอนพี่มิกแบบตัวเดียวแล้วพี่มิกแกะให้หนูล้านตัว
หรอ
ใช่ หนูเตรียมตัวมาชนะ
ดูจาก costume ก็น่าจะชนะแล้วนะ
แต่ว่าแบบวันนี้เก่งอาจจะชนะพี่ก็ได้เพราะว่าพี่อะช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปมากสักเท่าไหร่
อย่าถ่อมตัว
จริงๆจริงๆจริง
พี่รู้ไหมว่าเมื่อคืนอ่ะพวกหนูอ่ะคุยกันจนแบบชิบหายแล้วไม่มีชุด <laughs> อย่างเงี้ย
ๆเออ
แล้วก็ได้เป็นชุดนี้มา
ใช
ชุดนี้มาออกกูตู
่
เขาด่ากันทั้งกลุ่มที่อะไรของมึงไม่แต่แบบเป็นญี่ปุ่นไง
เออ
ชุดแมงก้นกระดกอะนะ
ไม่กระโดดกับก้นมันนี่ชุด
เธอ ฉันใส่เสริมสะโพกมา
วันนี้เนี่ยนะไม่ได้มีความมั่นใจมาก ไม่ได้ถ่ายรูปมานานอะด้วยความที่ทรงผมอย่างเงี้ยเรื่อง composition อย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็แบบหน้าบวมนิดนึงห่างหายกับฉีดโบท็อกมานานมากเลยเคยฉีดโบท็อกเองนะ
อุ้ย เอาเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่าง
ใช่
นะคะ
ทุกคนอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ใช่เลยอ่ะโอเค
ได้
ถึงเวลาที่เราจะต้อง
ถึงเวลาที่เราจะต้องมาแบบว่า
ไปยังจังสถานที่แรก
ไปถ่ายรูปสักทีหนึ่ง
ใช่
ใช่วันนี้พี่ก็ขอให้มึงชนะละกันดูมึงดูชุดกู
<laughs> เฮ้ยชุดนี้หรือเปล่าเริ่มต้นที่ชุดนี้
ชุดนี้ แหละไม่ได้มีอะไรมากมาย
เออเหมือนกันก็ชุดนี้แหละ
แต่ต้องบอกว่าเก่งจะไม่ได้เริ่มที่ชุดนี้นะ
ฉันเปล่านะ
โถ่เอ้ยอ่ะปา
อยากไปทำเล็บเลย
เออไปทำเล็บไปมึงอ่ะไป
ตอนนี้ ก็ได้ไปไปเจอกันทุกคน เป็นไงอากาศร้อนไหม
มากแหม วันนี้ ตอนแรกบอกว่าจะมาธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
ตอนแรกมิดชิดเป็นสาวแบบญี่ปุ่นไม่ไหวแล้ว
หิมะตกตลอดทั้งปีเออ
โอ้ยหนาวตอนนี้เราอยู่กันที่แรกนะเก่งที่แรกของเราก็คือที่ไหน
ที่แรกของเราคือที่ Starbucks สุขุมวิทที่24
ใช่
เออ
เป็น feel
อะไรวะ
ลอนดอน
ลอนดอน
แบบเป็น feel แบบสายฝออย่างงี้
ใช่สายฝอ เออ
เราสองคนก็แต่งตัวกันมาเข้ากับธีมสุดละ
ใช่สุดๆละ
ใช่แต่งตัวไม่ให้เกียรติสภาพอากาศที่จัดจ้านในวันนี้เลย
ใช่
โคตรร้อนชิบหาย
ที่ว่าร้อนยังไม่ร้อนเท่าไฟร่างของเรา
ไม่ใช่กูมึงจ้ะ
นี่หนูมาทำงานนะแม่ <laughs> บอกแม่ก่อน
ให้เกียรติลอกนมด้วยนะเรามาเริ่มเกมกันดีกว่ากฎกติกาที่เขาบอกมาที่พี่พอรู้เนี่ยคือเขาจะให้เราปล่อยยิงฉุบกัน
ใครชนะได้ถ่ายก่อน
ใช่แล้วใครแพ้ก็จะถ่ายทีหลัง
ใช
มีการถ่ายทั้งหมดกี่นาทีนะ
่ 5 นาที
5 นาทีก็คือให้เลือกสถานที่เองเลือกแบบ composition ต่างๆใช่ปะ
โอ้ยให้เกียรติสิ่งที่อยู่ในมือด้วย เออกระเทยมากเลยอ่ะ
เอาพี่มิกก่อนพี่มิกแต่งตัวมาแบบแนวคอนเซปต์อะไร
คอนเซ็ปต์การแต่งตัวนิดนึงสิ
งานแต่งงานแล้วกัน
คอนเซปต์ของหนูจะเป็น working woman
ด้วยความที่อยู่อังกฤษอย่างเงี้ยส่วนใหญ่อะเขาก็จะมีหลาย
อ่า
way อะเนาะ
อ่า
บาง way อย่างเงี้ยก็จะแบบใส่สูท street ใส่สูทอย่างเงี้ยแต่งใส่สูทนิดนึงให้เกียรติสถานที่หน่อยให้นะ
street อืม
งานแต่ง
งานแต่งเจ้าบ่าว เฮ้ย ใช่
ได้
แล้วมึงไม่ควรเป็นเจ้าบ่าวเลย
ของหนูจะเป็น feel แบบว่าฝรั่งชอบโชว์เป็นขี้โชว์นิดหน่อยบิบบิบแบมแบม
เรียกว่าเป็นคนมั่นใจในสรีระร่างกายตัวเอง
ใช่รู้สึกว่า
ใช่
เป็น working woman
อ่า
รองเท้าส้นสูง5 นิ้ว challenge ของหนูคือมากกว่าพี่อีกนะพื้นเป็นร่องแล้วหนูต้องเดินอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องค่อยๆเดินอ่ะแบบพื้นมันเป็นร่องอ่ะอืม
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
ใช่
ชนะถ่ายก่อนชนะถ่ายก่อนมา1
ใช่
2 3
เฮ้ยใช่ก่อน
ถ่ายก่อนชนะขนาดนี้ฉันชนะเลย
<laughs> ฉันยอมไง
คนได้เริ่มก่อนนะมักจะไม่มีเวลาได้เตรียมตัว
ฉันมองก่อนละ <laughs> มีเวลาได้มองก่อนละอะไรก่อนดีวะ
โอเคปาพาไปถ่ายปา
ไปไป หันไปหาเขาได้นะ5 นาทีไม่ทันหรอกนะกำลังเครียดอยู่ก็คือตอนนี้ก็เครียดนะร้อนใจก็อยากถ่ายท่านั่งคิดเอาไว้ว่า ถ้าท่านั่งได้ก็อะไรก็สวยเพราะตอนนี้ปวดขา เออเอาสิ เอาสิฉันก็ไม่อยากจะแซวเขาหรอกนะแต่ฉันรู้ตัวว่าฉันต้องชนะอยู่แล้วแหละเพราะยิ่งตอนแรกจะใส่คอนแทคแต่แบบเขาลืมหยิบมาให้ฉันก็เลยเออใส่แว่นก็ได้
เคยเห็น woman ว่าแบบ business สาวอะน้อง fitting ชุดมากกว่า10,000ชุด แล้วน้องแบบสับสนมากว่าเอ๊ะจะเปิดร่องนมดีไหมร่องนมดำหรือเปล่า หรือว่าแบบจะมีสิวที่ร่องนมหรือว่าจะ <laughs> หรือว่าอะไร ชุดนี้คือเป็นลุคที่ complete ที่สุดสำหรับน้องเขา ตอนแรกน้องจะใส่ส้นสูงประมาณ20 นิ้วนะ น้องต้องการที่จะเป็นเหยาหมิง เก่งเก่งน้องปูดแล้วเร็วๆรีบๆถ่ายกูจะสุกแล้วเนี่ย เก่งอันนี้ถ่ายในธีมอะไรอ่ะนาเนียเหรอฮะ
ลงละครที่พัทยา
สร้อยในคอมึงอ่ะมุกอ่ะมันเข้ากับชุดมึงปะเออเอาสิยั่วยั่วมากเราบิวน้อง
น้องกำลังถ่ายอยู่กับตู้โทรศัพท์ลอนดอนอยู่
การถ่ายรูปที่ดีอ่ะมันจะต้องบิวเออสวยอยู่นะเก่งสวยอยู่ ดูสิว่าชัยชนะครั้งนี้จะเป็นของใครแล้วของกูหรือว่าของมึง เมื่อกี้เห็นว่าจะตกคนสูงตาย ถ้าแต่20 นิ้วนี่คือ เออกูยอมแพ้ฝากถึงตากล้องนะคะช่วย retouch ร่องนมให้ที ร้อนไหมลูก เออ แต่ว่ามันสวยนะ อันนี้คือยอมมันใช่ได้ชนะอันนี้ยอม
เป็นยังไงบ้างคะพี่
เหนื่อยดี ไหนมึงบอกว่ามึงจะมาแค่2ชุดไง
ก็สองชุด
อย่าให้เห็นนะว่ามีเปลี่ยนอีกชุดนึงนะไม่งั้นกูโกรธมึงนะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วหมดแล้วเนี่ยมีแค่นี้
เออ
พี่วิกอะ
บ้า ตอนแรกก็ใส่ชุดนี้มา
ไม่ ใช่เปล่า
เออ ไหนเรา มาลองเลือกรูปของเรากัน ส่วนใหญ่อย่างเงี้ยด้วยความที่เราจะขายสถานที่ด้วยอย่างเงี้ยฉันจะเลือกจากสถานที่เป็นหลัก compose match กับสถานที่ไหมชุดได้ไหมอย่างเงี้ยไม่ต้องขายชุดมากชุดเป็นองค์ประกอบหลักแล้วก็ compose ก็เป็นองค์ประกอบหลักแต่ว่าแบบว่าขายวิวเมืองนอกซะส่วนใหญ่อ่ะแล้วของเก่งล่ะ
ของหนูก็จะเป็น feel แบบว่าความลำบากเป็นส่วนใหญ่
อ่า
ความสวยเป็นส่วนรองภาพเบลอเป็นส่วนหลัก
เก่งเราลองเลือกรูปของเก่งเลย
ของหนูอ่ะคือแบบหลายโพสต์มากคือรู้สึกมันสวยมันจึ้งเราก็แบบว่าเออเอาที่มันดูไม่โป๊ขนาดนั้นซึ่ง
ร่องนมก็คือชัดเจนก็คืออันนี้ก็คือขายร่องนม
ขายกับผู้ชายคนนี้นี่
กูเห็นอยู่เข้ามากับเมีย
อ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษโอเคฉันอะเลือกได้แล้ว compose คือเป็น good job good job
ก็คือเราทำทุกที่ให้มันเป็น element ของเรา
เป็นไรนะ
element ฉันก็ได้รูปแล้วตอนถ่ายอย่างเงี้ยรู้อยู่แล้วว่ามุมนี้
เป็นยังไง
compose เนี้ยมันน่าจะใช่ที่สุดใช่
มันดี
power เรามาด้วยแล้วก็องค์ประกอบก็ดีวิวสวยไม่ได้ขายพี่แคมเปญเนี้ยอีเก่งชนะ
ขายวิว
อีกแล้วนะ
คิดว่าแคมเปญนี้อีเก่งชนะคิดว่า
ดูจากชุดก็น่าจะรู้แล้วนะคะทุกคน
แอบเห็นรูปเก่งมาด้วยความที่ร่องนมมันสวย
แม่ให้มาดีเออ อ่ะ อ่ะ
รูปของฉันจะเน้นวิวทิวทัศน์ซะมากกว่าเน้นความเป็นอังกฤษเน้นวิวแล้วก็เน้นแบบเน้นองค์ประกอบของภาพอย่างเงี้ยเนี่ยลองดูใน IG ดูว่าภาพที่เลือกมันเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเรา
ไป
move ไปที่ต่อไปดีกว่าที่ไหนนะสวน
เราไป อีกที่หนึ่งใช่ สวนเบญจกิติ
เบญจสิริกิติ์
เบญจกิติ
เบญ
สวนเบญนิวยอร์กเซ็นทรัลพาร์ค
เออ
เซ็นทรัลพาร์ค
เออ
ไป
ไป ฉันจะอยู่เป็นคนของ
ฮัลโหลค่ะ
อ่ะ
เธอ
ก็คือตอนนี้นะคะเราเนี่ยย้ายตัวเองมาจากที่สตาร์บัค
สตาร์บัค
สุอะไรคะ
สุรวงศ์
สุขุมวิทที่ 24 แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่สวนเบญจกิติกันพร้อมกับข้างๆก็คือสะพานเขียวแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยเราต้องมาถ่ายกันถ่ายแบบกันที่นี่
คอนเซปต์
คอนเซปต์ในวันนี้ก็คือแบบว่าถ่ายแบบใสๆน่ารักน่ารักนิดนึงคือแบบ colorful แบบแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้
feel โลกสดใส
โลกสดใสของมึงอ่ะคือเป็นนักเรียนญี่ปุ่นอีแมลงก้นกระดก
เออ มึงยิ่งกว่าคนลุก
เฮ้ยอย่ามาบูลลี่นะ
ไอ้บูลลี่อ่ะ
วันนี้เป็นคอนเซ็ปต์แบบว่า
เกบูล ลี่
mix and ไม่ match
กูแย่แม่งเลยนะ
แต่ก็มีความแบบ Korea ด้วยญี่ปุ่นด้วยใช่ผสมผสมกัน
โคเรีย ญี่ปุ่น
ความแม่น้ำเวียดนาม
ไป
ใช่
ฟิลิปปินส์หน่อย
ใช
สร้อยไข่มุ่กก็ยังมีเหมือนเดิม
เปลี่ยนแค่แก้ม
ดูกูดู
แล้วก็ใส่ที่คาดผม
ใช่แล้วก็นิดนึง
ให้มีความเป็นแบบ
เออ
ลักช
หลักชื่อที่จริงเราจะมีต่างหูหัวใจ
ู
แต่ว่าลืม
ตอแหลแต่ลืม
ลืม
ใช่
เครียดกับการ fitting เกินลืมแม่งอย่าง
อ๋อโอ้ยลืมหมด
ก่อนอื่นเนี่ยเหมือนเดิม
อยาก ไปอยู่
เราต้องมาปล่อยยิงฉุบก่อนว่าใครเรื่องลูกเนี่ย
เออ มา เรื่องรูปอะไรล่ะถ่ายก่อน
ถ่ายก่อน
ใครก่อน เดี๋ยวเรามาปล่อย
ใครชนะถ่ายก่อนเออ
เอาใหม่มาหนึ่งสองสาม
เปิ้งเปิ้งเปิ้ง ที่นี่มิกกี้ถ่ายก่อนแล้วตามด้วยเก่งสะพานเขียวเก่งถ่ายก่อนแล้วตามด้วยมิกกี้
ใช่ถูกต้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปกัน
กันเหมือนเดิมไป
เฮ้ยผิดไม่เอาเราผิดพอยต์กันไปหมดเราต้องด่าเขานู่น
อ้าว อ๋อ เออเธอพี่บูลลี่สินะ
พาเรามันพาไป
อ๋อเสร็จแล้วเหรออ๋อนึกว่าเร็วนึกว่าจะอ่อนให้
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่
โกรธอะไรวะ
โอ้ย
แล้วเป็นที่อะไรอ่ะ
กระเท
โกรธอะไรอ่ะ
ยปัดแก้มในรถเมื่อกี้ตอนแรกปัดหนึ่งปืดไม่แดงปืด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 เฮ้ยแดงอย่างนี้เลยนี่ก็เลยคิวบอยเป็นความคิวบอยไม่ใช่ไปทะเลอ่ะก็จะไปทะเลการแต่งตัวเขามันดูเหมือนไปทะเลฉันจะสู้ได้อยู่แล้วการแต่งตัวฉันมันเหมาะกับที่นี่
หรอ เออแล้ว
ดู วันนี้ฉันมาเพื่อชนะ
แล้วการแต่งตัวแบบนั้นน่ะ
แพ้
แพ้เลย
บอกเลยไม่รอดฉัน
ฉันมีความคิดเห็นเยอะมากเลย ฉันคิดว่าวันนี้น้องน่าจะรีบ น้องน่าจะเอา table dinner มาทำเป็นกระโปรงและอีกคำถามหนึ่งก็คือระหว่างสีดอกกระเจียวกับสีกระโปรงมาเนี่ยสดกับกัน ฉันอยากรู้จริงๆเลย ระหว่างกระโปรงเก่งกับตูดเก่งอันไหนมันกระโดดกว่ากัน
เธอบูลลี่น้องอีกแล้วนะ
แต่น้องเขามั่นใจไง ก่อนที่จะมาวันนี้เนี่ย ก็ได้พูดกับน้องอยู่ จะแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย น้องก็ต้องแบบมีความมั่นใจ energy ข้างในมันต้องออกมาไหนทำมืออย่างเงี้ย คากิ
บูลลี่
หรอ
ฉันจะให้แฟนคลับของฉันมาถล่มเธอให้หมด
ใช่ไหมล่ะ
ทุกคนต้องรีบทำความดีไปนะนี่ขนาดยังไม่ตกนรกยังร้อนขนาดนี้เลยไปข้างใต้สะพานกันไปเถอะ
เดี๋ยวเข้าไป
แค่ขั้นแรกยังไม่ถึงเลย ปกติอะเวลาเราจะส่งแบบ mini heart ให้ใครอย่างเงี้ยก็แบบนี้ใช่ป่ะเออแต่เนี้ยให้เปลี่ยนใหม่อันเนี้ยมัน outstanding ไปละสมมติว่าเจอวิลเลียมชอบวิลเลียมอย่างเงี้ยเฮ้ยแก
เออ
หมดภาพพจน์
แต่ถ้ารักมาก
เออ
ฉันอยู่อะไรแถวนี้อู้
น่ากลัวมากเลยอ่ะสิ่งที่เธอรอคอยอ่ะไม่ใช่สะพานเขียวเราจะเป็นร้านค้าที่อยู่ตรงนั้น
ใช่เพราะนี่คือหิวน้ำมากเชื่อไหมว่ายังไม่ได้กินน้ำตั้งแต่สตาร์บัคเลย
ใช่
เมื่อกี้ถ่ายรูปกันไปคนละกี่แอคแล้วบ้างเนี่ย
เออมันก็มีช่วง drop ๆบ้างเนาะเธอเนาะคือตอนนี้ผลแพ้ชนะเนี่ยกูไม่ซีเรียสละ
อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายต่อให้เสร็จดีกว่า
ใช่ไปไปเอาให้มันเสร็จแล้วก็
ทำภารกิจ
แล้วก็ทำโทษ
ทำโทษใครชนะอันนี้
เดี๋ยวกูตักข้าวให้มึงกินเอง
<laughs>
มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันไทยซุปเปอร์โมเดลในวันนี้ละ <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ค่ะ
ขอสรุปผลเลยกันแล้วกันคิดว่าใครจะชนะ
ต้องตัวเองอยู่แล้ว
<laughs> ไม่อวยไม่โคไม่อะไรเลย
ไม่อวยโคมไม่อะไรทั้งนั้น
ไม่อวยไม่โคไม่ตอกบกกี่อะไรอะไร
ใช่
อันนี้รองเท้าพร้อมรับมง
ทำไมอ่ะ ก็ถ่อมตัว
อ๋อทำตัวพร้อมรับมงใช่รูปแรกที่เราไปถ่ายก็คือที่ส
เฉยๆถ่อมตัวเฉยๆ
ที่
ตาร์บัคเดอะเด
สตาร์บัค
Starbucks ใช่
สตาร์บัคเดอะ
เออ
Starbucks
เดมิสโฮเทลแล้วก็รูปที่สองสวน
ที่
ส่วน
ป่าเบญจกิติ
สวน เบญจ
ขอสรุปผลเลยเริ่มที่รูปแรกมิกกี้ได้ไปแทนแทนแท
ทำไมอีซาวไม่ทำงานเลยคะ
น
แทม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 แท
ขอลองเลย
ค่อนข้างที่จะเพี้ยนด้วย ค่อนข้างที่จะเต็งจ๋าด้วย
ค่อนข้างที่จะเลือดกรุ๊ปบีอย่างมาก
ใช่ถูกต้อง22โหวตปรบมือจ้ะ และเก่งรูปที่หนึ่งได้ไป
แทมแทมแทม
46โหวตค่ะ โอ้
โอ้
โหมาหมดทั้ง3เสกเลยนะคะ
โห
ไม่เราส่งไปแค่ในกลุ่มของเราหนึ่งสองสามสี่แล้วเราก็บอกว่าโหวตกูแค่นั้นน่ะแล้วเขา
แค่นั้น
เออแล้วมันก็ไปกระจายข่าวกันเอง
เต็มไปหมดเลยรูปที่2สวนเบญจกิติมิกกี้ได้ไป11โหวตค่อนข้างดอก
เนาะ ค่อนข้างดรอป
เริ่มไม่ค่อยอยู่
ต่อไปของเก่งรูปที่2ได้ไป21โหวต โอ้โห ชนะไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นในขั้นต้นเราจะให้ผู้ที่แพ้มอบของที่ระลึกเล็กน้อยให้กับผู้ชนะก่อน
ไม่ใช่ผู้ชนะให้ผู้แพ้เหรอ
เอาผู้ชนะให้ผู้แพ้เป็นขนมยี่ห้อหนึ่งที่มีทหารใส่หมวกสูงๆและเขาไม่ได้สปอนเซอร์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะฉีกซองยื่นแต่ขนมให้
และเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา กลับด้าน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 
ค่ะ
ถือว่ามอบแล้วปรบมือ
อะไรวะ
พูดถึงความรู้สึกที่เราไปถ่ายรูปกันในวันนี้หน่อยเอาของเธอก่อนละกัน
ตัดเรื่องการแข่งขันกันไปเนาะเพราะว่าสนุกสนุกไม่ซีเรียสอะไรก็อย่างที่พี่บอกแหละวันนี้ฉันยอมให้เธอพูดถึงการถ่ายภาพมันไม่มีอะไรเยอะเลยถ้าถามตัวฉันเองอย่างเงี้ยเทคนิคของการถ่ายภาพของฉันอย่างเงี้ยก็คือมีแค่สองอย่างก็คือ attitude กับ performance attitude คือมาจากข้างในในเมื่อเรามี attitude ปุ๊บมันจะส่งผลต่อ performance ของเราทำให้รูปมามันดีขึ้น
Attitude คือภายใน performance คือภายนอก
ใช่
วันนี้คือได้แต่งตัวสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้มันก็ดีไม่ได้แย่แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยฉันชนะ รู้สึกว่าเต็งจ๋าไม่งั้นจะเป็นมันอย่างมากถึงแม้เขาจะพูดว่าฉันเป็นแมลงก้นกดก้นอะไรก้นกระดกก็เพราะก็แล้วแต่เขาฉันภูมิใจกระตูดฉัน
ซึ่งปีนี้ฉันไม่ยอมแน่ๆมีโปรเจกต์การถ่ายรูปอยู่แล้ว
อ๋อ
ฉันไม่ยอมแน่ๆให้เกียรติส้นสูงด้วย
เตรียมตัวเลย แล้วก็เราก็ขอฝากติดตามรายการใหม่ของเราที่ลงมาหลาย EP แล้วแหละแต่ว่าก็ยังใหม่อยู่ อย่าลืมติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Boom Channel ของเรา เพื่อที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไป ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละก็ฝากติดตามผลงานทางช่อง Boom Channel ด้วยนะครับติดตามพวกเราด้วยนะพวกเราก็มีช่องทาง
ใช่
IG Facebook Twitter Social Cam อนาคตจะเป็นดาวทวิตแล้วก็ดาว OnlyFans ด้วย
ใช่ ใช่
ใช่
นะก็เดี๋ยว
รับใช้
ไปเจอกันที่นู่นอีกรอบหนึ่ง
ไปดูกัน
ว่าจะเป็นยังไง
ว่าจะเป็นยังไงว่าระหว่าง
เธอสอนเขาหรือเธอจะ
เป็นคนนั่ง
มาเดี๋ยวแกเองเดี๋ยวแกเอง อย่างนี้
ย่างไก่
อีกแล้ว
ยังไก่ไปไปไป
ปะดีกว่าปะหิวแล้วจ้า
ปาปาปา
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ออกกล้องนานแล้วช่วงนี้อัปเดตชีวิตให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้หรอก็ทำงานหนักทำงานประจำหนักไม่ค่อยมีเวลา มากเท่าไหร่ เวลาออกกล้องอย่างเงี้ยเวลาเขาเป็นสื่อแบบอาจจะพูดน้อยบ้างหรืออาจจะพูดเยอะบ้างอย่างเงี้ยถ้าได้ออกหลังกล้องอ่ะจะพูดเยอะซะส่วนใหญ่
เออ เออ
ช่วงนี้ก็โฟกัสที่หลังบ้านอยู่พยายามผลิตคอนเทนต์ต่างๆอย่างนี้แต่ก็คือไม่ได้ว่าหายไปไหนแค่หายจากข้างหน้าแต่ว่ามาทำข้างหลังแทน
ชีวิตคนชนะนะคะ ก็ต้องมีคนรับใช้ นี่น้ำแข็งน้ำแข็งอะ
จ้า
ไปเลยจ้า
ผักไม่ขึ้นสิคนแพ้
ขอบคุณนะคะเหลือน้ำจิ้มนะใครแพ้นะ
มึงไง
โอเค
กูไงแพ้
อันนั้นของใครอ่ะน้ำจิ้มใครอ่ะ
ฉัน
อ้าว
ทำไมอ่ะ
น้ำจิ้มเสร็จไม่ได้เลยนะ
อ่ะ
นี่อ่ะ เอากระเทียมกับมะนาวน้ำจิ้มสุกี้อันนี้ เอาเลยเธออยากกินอะไรเธอตักเลย หมูสามชั้นหมูสไลด์อยู่นั่นนะ
ไหนคุณเก่งคุณจะทานอะไรคะ
ไม่ทานค่ะไม่ชอบกินค่ะของแบบนี้ มีแต่แป้งขอบคุณนะคะที่มาปฏิบัติให้แต่ว่าไม่มีอะไรเกี่ยวกับฉันเลยนอกจากน้ำจิ้ม
ถูกต้อง
จะเอาอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมคะ อะไรไหมคะไก่ไหมคะไก่
ไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะเห็นอยู่ที่บ้านจนเบื่อแล้วค่ะ เห็นน้ำจิ้มหนูไหมอ่ะ
ฮะ
พี่มิกเห็นน้ำจิ้มหนูไหมอ่ะ
เห็นนี่ไง
ไหนหรอโอ้ยขอบคุณนะ
อุ้ย
จะดูมะนาวฉันบอกว่าขอมะนาว
ขอมะนาวเราได้อะไร
มะนาวแบบมะนาวอ่ะ
มะนาวใส่ลงไปด้วยเหรอ
ใช่เลยเขาฉันรักน้องไง